พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องครับ
อยากให้พูดถึงการชกครั้งนี้ค่ะ เราวางแผนยังไงคิดว่าจะชนะมากน้อยขนาดไหน
การชกครั้งนี้ผมก็เตรียมตัวดีครับมั่นใจ บนเวทีอยู่แล้วครับ
ในไฟที่แล้วรู้สึกว่าเราจะเป็นฝ่ายแพ้น็อกลงมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันทำให้ความมั่นใจของเราเนี่ยลดน้อยลงไปป่ะครับในไฟต์นี้
ไม่ครับมีแต่แรงขึ้นครับก็ฝึกหนักกว่าเดิมครับฝึกซ้อมหนักกว่าเดิม ที่จะมาชกไฟนี้ครับ
เราคิดว่าไฟต์นี้มันจะจบยังไง
ไฟนี้ก็ถ้าน็อกได้ก็ผมจะ พยายามครับ
แล้ว สุขภาพร่างกายเราฟิตมากน้อยขนาดไหนคะ
สุขภาพร่างกายก็เต็มร้อยนะครับ
พร้อมเต็มที่
พร้อมเต็มที่ครับ
มั่นใจจะชนะ
มั่นใจครับมั่นใจมากครับ
เรื่องนี้สอบถามเรื่องการเตรียมตัวครับหลังจากที่เราแพ้ไฟต์ล่าสุดเนี่ยมีการพักแล้วก็ซ้อมเนี่ยนานขนาดไหนครับเก็บตัวในครั้งนี้ครับ
ก็ ไฟที่แล้วก็พักไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับก็เข้ามาซ้อมต่อเลยครับ
แล้วการเตรียมตัวครั้งนี้รู้ตัวนานไหมครับว่าจะได้ชกในรายการ
ก็รู้ตัวนานอยู่ครับเป็นเดือนอยู่ครับ
แล้วได้ไปเที่ยวปีใหม่ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ไปเลยครับ
ไม่ได้เที่ยวนะโอเคจะได้สบายใจ
แล้วเห็นฟอร์มคู่ชกบ้างหรือยังครับที่จะต่อย
ก็เห็นแล้วครับเขาเป็นมวยหมัดนะครับหมัดกับเข่านะครับ
แล้วพูดถึงเราเห็นจุดเด่นของคู่ต่อสู้คืออะไรครับ
ก็หมัดนะครับ
หมัด
หมัดกับศอกครับ
แล้วเราเตรียมอะไรจัดการเขาครับ
ก็ เตรียมตัวอยู่ครับเตรียมตัวที่จะ
เห็นบนเวทีบอกว่าจะเร่งยกสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายนะคะมีใครจะถามอีกไหมคะ
คำถามสุดท้ายช่วยฝากแฟนๆนะครับที่เรามาตามเชียร์เราในวันเสาร์นี้ครับ
ครับฝาก ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้สองนักชกไทยด้วยครับเสือแบล็คกับรุ่งราวีครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
โชคดีครับขอบคุณครับ
แล้วต่อเลยครับต่อเสือแบล็คเลย
เดี๋ยวก่อน
อ๋อเปลี่ยนไมค์